ต้องบอกเลยเหรียญพระอาจารย์มั่นรุ่นนี้พิธีพุทธาภิเษก ยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียว พระเกจิชื่อดังในยุคนั้นสายกรรมฐานเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา เหรียญวัดป่าโนนแสงทองเป็นยังไง แนะนำแบ่งปันไปดูกันครับ เหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เขาเรียกเหรียญอาร์มวัดป่าโนนแสงทอง ปี 2516 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เหรียญรุ่นนี้ได้จัดพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ที่สุดของทางภาคอีสานเลยก็ว่าได้ ณ วัดป่าโนนแสงทอง ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ในวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2516 โดยพิธีพุทธาภิเษกครั้งนี้ได้มีเกจิชื่อดังสายกรรมฐานเข้าร่วมพิธีมากถึง 108 รูปเลยทีเดียว โดยได้มีการนำวัตถุมงคลของพระเกจิหลายท่านเข้าร่วมพิธีครั้งนี้ด้วย อาทิเช่น เหรียญรุ่น 44 เหรียญรุ่น 45 ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโล พระกิ่งรูปเหมือนรุ่น 2 พระอาจารย์วันอุตตโม พระผงผสมเกศารุ่นแรกหลวงปู่ขาวอนารโย เป็นต้น โดยเมื่อเสร็จจากพิธีพุทธาภิเษกนี้แล้ว ก็ยังได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ฟั่น หลวงปู่ขาว พระอาจารย์วัน ปลุกเสกให้อีกครั้งหนึ่งเป็นกรณีพิเศษ และเหรียญอาร์มรุ่นนี้เท่าที่พบเจอก็จะมีแค่เนื้อทองแดงรมดำแบบนี้ แล้วก็จะมีเห็นเป็นเนื้อฝาบาทด้วยนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงรูปอาร์มแบบนี้ เป็นพิมพ์พระอาจารย์มั่นนั่งสมาธิแบบเต็มองค์ จะระบุ ภูริทัตตะเถระวงเล็บมั่น เหรียญรุ่นนี้นอกจากจะให้จำพิมพ์หน้าพระอาจารย์มั่นแล้ว เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆ ตามร่องตาร่องจมูกไหล่ ร่องแขนพวกนี้นะครับ ตามพื้นผิวจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆเลย ดูครับพิมพ์หน้าชัดๆ พิมพ์พระอาจารย์มั่น แบบนี้นะครับ ดวงตาจะมีเม็ดตาคมๆทั้งสองฝั่ง และสังเกตให้ดีนะครับ ตามร่องตาจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งคมๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ดูนะครับ ไล่ลงมาตรง ปลายจมูกนะครับ จะเป็นเส้นเสี้ยนคมๆดูเหมือนหนวดเลยนะครับนี่นะครับ เส้นเสี้ยนคมๆตรงร่องแขนนะครับ ตรงนี้คมชัดเจนมากๆเลยนะครับนี่นะครับ ตามพื้นผิวก็จะเห็นเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งเยอะๆเลยนะครับ แบบนี้เลย เอกลักษณ์เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้เส้นเสี้ยนคมๆถี่ๆนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ ดูความคมชัด เส้นสังกติ ลายจีวรนะครับ คมชัดเจนเลย เส้นเสี้ยนคมๆดูนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือก็จะเป็นแท่งคมชัดสวยงามมากเลย เม็ดกลมๆก็จะเป็นจุดกลมเลย กลมสวยเลย นี่นะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือสวยงามมากนะครับ เส้นเสี้ยนเยอะๆ ลายกระหนกตรงหูเหรียญนะครับ คมชัดเจน โดยเฉพาะเม็ดกลมๆตรงนี้ก็จะกลมสวยงามเลย นี่นะครับ คมชัดเจน สวยงามแบบนี้นะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับ ระบุวัดป่าโนนแสงทอง สร้าง พระอาจารย์ฟั่นอาจารโลปลุกเสก ให้ดูเน้นความคมชัด ทั้งอักขระตัวหนังสือฟอนต์หนังสืออักขระคาถา โดยเฉพาะดอกจันตรงนี้คมชัดมากๆ จุดกลมๆตรงนี้นูนเด่นชัด ดูครับความคมชัดของดอกจันกลมสวยงามนะครับ อักขระตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดสวยงาม แบบนี้เลย แบบนี้เลย ความคมชัดนะครับ มาดูตัวตัดหรือขอบตัดนะครับ ให้ดูช่วงบริเวณหัวเข่าตรงนี้นะครับ หรือประมาณสัก 16 นาฬิกาพลิกขึ้นมาดูนี่นะครับ จะเห็นเป็นร่องใหญ่ๆเรียงกันแบบนี้ชัดเจน และลักษณะตัวตัดโดยรวมเหรียญรุ่นนี้จะตัดสุด จะมีรอยฟันเฟืองนะครับ จะตัดสุดขอบสุดใบมีด จะมีรอยฟันเฟืองแบบนี้ นี่นะครับ ลักษณะตัวตัดรุ่นนี้นะครับ อีกหนึ่งฝั่งก็จะเหมือนกัน ตัดแบบนี้มีรอยฟันเฟือง ตัดสุดใบมีด นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นของพระอาจารย์มั่นที่น่าเก็บสะสมด้วยพิมพ์ทรงที่สวยงาม พิธีไม่ต้องพูดถึงยิ่งใหญ่ระดับประเทศ เหรียญอาร์มวัดป่าโนนแสงทอง ปี 2516 พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต